เรา เอา
บอกเลย
เราไป
เออ
โอ้โหเนียน
เดี๋ยว เดี๋ยว ให้กึ่งได้ไหม
เอ้ย ตาม
ไม่ได้
วันนี้สิมีคนมาสัมภาษณ์โตเป็นซ่องข่าว
มา ส่งข่าว
แม่น
เฮ้ยไปได้จื้นกูดังไงแล้ว
หน้า หน้าตายโยอย่างนี้สัมภาษณ์
นี่ให้เขาเจ้ามาสัมภาษณ์อยู่บ่
คิดเลยไหมเขาก็ต้องเล่นตัวจะน้อยวะหรือว่าจะไงวะ
ไม่เล่นตัวด้วยเนาะ
เฮ้ยเผื่อความดังเขาเนาะเอ้าก็ได้ก็ได้
เฮ้ยเขาเจ้ามาแล้วมาแล้วมามาเชิญครับเชิญครับ
เอามาละ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ใช่ใช่ตามมา ตามมา ตาม
แม่ครับ
ตามเท่าไหร่ ตามดูดูเท่าไหร่อ่ะ ตาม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 อายุเท่าไหร่ตามตาม
ยี่สิบสามครับผม
ยี่สิบสามอ่ะ
เนี่ยครับ
โอ้ยี่สิบสามเนาะแต่ตามที่สี่สามเนาะ นี่เอา เจ๊ฮะ ให้เท่าไหร่อีกอย่าง ให้
โอเคมา
เอาเอาไปตาติตาติ
น่ะ
ตาติตาตา
อ่าตั้งสติโอเค
ตาตาไหนอ่ะ
เนื้อได้เชื่อตาครับ
ตาไหนอ่ะ อืม
ครับผมสัมภาษณ์ผมเรื่องยัง
这是呃อยู่อยู่หมู่บ้าน
ครับ
บ้าน ชื่อไหนหยัง
บ้าน
อืม
ซื้อตามครับ
หมู่บ้านชื่อหยัง
โอ้ โห
เอา
หมู่บ้านเหรอเออ
ว่าว่า
บ้านโพไซครับผม
โอ้ตายเลยโอ้ตายเหรอ
เอ่อโพไซ
โอ้ตายเหรอเอาเบอร์เอาเบอร์
อำเภอบ้านแพง
เอาเบอร์แจ้งเหรอ
แนน
มันเป็นตัวตัวครอบเลย
แนนนครพนมครับ
เออตอนชื่อตาม
ครับผมชื่อตาม
ตามตาม ตามอ่า พี่น้องตกเจ็บตกคน
มีหนึ่งคนครับ
หนึ่งคน
สองสอง
ส่วนนี้
สองคนหนึ่งอ่ะ
คนนึง
คนหนึ่ง
ครับผม
อยู่อยู่ไหน
อยู่อยู่ไทยนี่แหละครับ
อ๋อตาตีตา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 ตี
หึ
ตาตาตาตีตาตี
อายุบ่
ตาตาตีคุกกับตาตี
แต่คือ
ติดติดคุกอะจักปีติดคุกจักปี
โอ้บ่เคยติดครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจะละเออเดี๋ยวค่อยจะจะละ
อืมบ่เคยติดอืม อืม
ฮัมเฮ้
หึ
เฮ้คนพานเหตุอะไรผม
เราบอกว่าเฮ็ดหยังคุม
อืม
โอ้ อันกะอยู่กับไอ้ประธานครับผมขับรถให้ไอ้ประธาน
อืม ตามประธานมั้ง ตามขาประธานนะ
อืม
ตาทางอ่ะ ตาทางตาทาง
ประธานทางประธานทาง
ได้นะเออแม่นแม่น
ตาทางอ่ะเออ นี่นี่ใครแน่อ่า
นี่เนี่ย
อืม
หลายคนนะทีมงานหลายคน
อ๋อใส่ด้วยใครนะ
มีกับมีปอบดำ
ปอตานะ
เออ
ปอตาลงหล่อละ
เออแล้วหรอ ที่ไม่มีมีชับคนนะ
ฮะ
มี
เอาตัดออก เอาตัดออก
เฮ้ย
แต่ว่าตามแล้วตามตามตามมา
มามามาจากรายการไหนนี่ครับ
มึงสัมภาษณ์กูแล้วมึงกูสัมภาษณ์มึงเนี่ย
ไม่กระถามเจ้าเราจะมาจากรายการไหนนะ
รายการ โหนกระสือ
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 โอ้ครับหาอยากรู้เรื่องยังครับมื้อนี้ฮะพร้อมในสัมภาษณ์ครับมื้อ
หลายนักมวยเลย
ฮะ
ตะก่อนนะ
เป็นนักมวย
นักมวยเลย
เจ้านะ
มึงเคยย่าผ่านเลยตัวต่อยเลย เออ นักมวยเลยแทบโลก
ชอบโลกเลย
มึงเคยย้ายไป
โอ้โห
ตาเลย เคยย้ายผ่านเลยบอกเขาเลย
อืม บ่เคยย่านไผดีนี่
ว้า แชมป์โลกเหรอ
ใครใครใคร ใครใคร อืมเคลียร์เด้อ ใครใครใครให้พูดที
เป็นนักมวยเหรอ
เราใคร
บอกเลย
เราใคร
เดี๋ยว เดี๋ยว ให้กึ่งเลยไหม
เอ้า ไอ้
คัดคัด
เอา เอานี่บอกว่าไม่กลัว
เป็นนักมวยแบบว่า
ทุบหลังทุบหลังทุบหลัง โอ้ไม่ต้องโทษ แต่วันนี้ต้องเอาไปโรงพยาบาลแล้ว บอกให้เบาติดอ่างน้อยเดียว โบเป็นบอยสุก
เล่นเกิน เฮ้ยนักแสดงเขามีสปิริตไง
กูอยากเลิกเป็นนักแสดงแล้ว
ว้าไป